السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين อัลฮัมดุลิลละห์พบกันอีกนะครับนักเรียนทุกๆคน วันนี้ Bang Sim ก็จะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้ว นะแต่ได้หยิบหนังสือกีรออาตี มาเป็นสื่อกลางในการสอน พอหลังจากที่เราได้รับความรู้จักอักษรและสระต่างๆแล้ว เราก็ต้องมาฝึกอ่าน ในเล่ม เพราะมันจะทำให้เรารู้จักอักษรและออกเสียงได้อย่างถูกต้องมากขึ้น นะถ้าเราพร้อมกันแล้วเราก็มาฟังและฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ แก่คนที่มีความต้องการในการอ่านอัลกุรอานและการฝึกอ่านนะครับนะอินชาอัลลอฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้นะครับเราจะมาเรียนถึงบทที่หนึ่งนะ เริ่มด้วยกับอักษรอาลิฟนะ อาลิฟตัวแรกก็คือ อาลิฟฟัตตะ นะเท่ากับอาลิฟ ฮัมซะฟัตตะอา ตัวหนึ่งก็คือ บะ เครื่องหมายของบะคือมีจุดหนึ่งจุดข้างใต้นะครับนะสระข้างบน เราก็ต้องความรู้จักกันแล้วก็คือสระฟัตฮะ อ่านว่าบะ อาลิฟฟัตตะอาเท่ากับ อาลิฟฮัมซะฟัตตะอา บาฟัตตะบา นะ ข้างบนนี้ เราจะต้องหัด สะกดนะ เอาซ้ำอีกทีอาลิฟฟัตตะอาเท่ากับ อาลิฟฟัตตะ อาลิฟฮัมซะฟัตตะอา บาฟัตตะบา ออกเสียงสั้นนะ เพราะมันไม่มีเครื่องหมายยาวเราเลยต้องออกเสียงสั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มารู้จักตัวนี้แล้วนะตัวนี้ก็คือตัว อะไรครับตัวอาลิฟ สระข้างบน ฟัตฮะ อ่านว่าอา เท่ากับอาลิฟฮัมซะฟัตตะอา บาฟัตตะบา ในช่วงตรงกลางนี้เราจะมาหัดออกเสียงนะ อาลิฟสองตัวอ่านว่า อาอา บาสองตัว บาบา อาลิฟฟัตตะบา อาบา ตัวที่สี่บาอา ตัวที่ห้า อาบา ตัวที่หก บาอา ตัวที่เจ็ด อาบาบา บาอาบา บาบาอา อาบาอา มาอ่านซ้ำอีกทีนะครับ ช้าๆอาอา อาอา บาบา บาบา อาบา อาบา บาอา บาอา อาบา อาบา บาอา บาอา อาบาบา อาบาบา บาอาบา บาอาบา บาบาอา บาบาอา อาบาอา อาบาอา จงอ่านอาลิฟบาโดยไม่ต้องสะกดและอ่านเสียงสั้นนะ วันนี้เราจะมาหัดอ่านเสียงสั้นนะครับเล่มหนึ่ง เอาเริ่มไหม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะทบทวนไปพร้อมๆกัน อาลิฟฟัตตะ อา เท่ากับอาลิฟฮัมซะนะตัวเล็กๆนี่ก็เรียกว่าฮัมซะ นะฮัมซะ สระฟัตตะ อ่านว่าอา บามีจุดหนึ่งจุดสระข้างบนเรียกว่าสระฟัตฮะอ่านว่าบา นะ เรามาทบทวน ไปพร้อมๆกันอาอา บาบา อาบา บาอา อาบา บาอา อาบาบา บาอาบา บาบาอา อาบาอานะครับ ก็จบไปแล้วนาทีหนึ่งนะครับนะไปฝึก
งั้นก็ไปจะเป็น
อ่านให้ได้นะครับนะ เอาหน้าที่สองนี่ก็คือเด็กสองนะ เรามาพบกับตัวบ้าเรานะครับ มันจะทบทวนให้กับเราแต่ละหน้ามันจะเพิ่มแค่หนึ่งตัวแค่นั้นเองนะ เราจะต้องฝึกทำความรู้จักมันให้ได้ ตัวบ้าจะมีจุด หนึ่งจุดตลอดเลยข้างหลังมันจะไม่เปลี่ยนรูปนะครับ ตัวตา นะจะมีจุดสองจุด นะแต่เมื่อเราไปเทียบก็คือเท่ากับคล้ายๆกับตาของเราจะมีจุดสองจุดนะครับ นะบาสะ ฟัตฮะบา ตาฟัตตะ ตา บาฟัตตะบา ตาฟัตตะตา นะเรามาอ่าน ตาตา ตาบา อาตา อาตา บาตา บาตา อาตา อาตา ตาบา ตาบา ตาตาบา ตาตาบา ตาบาตา ตาบาตา บาอาตา บาอาตา ตาอาบา ตาอาบา อาบาตา อาบาตา อาตาบา อาตาบา นะในช่องนี้ก็บอกว่า จะอ่านเหมือนหน้าแรกนะอ่านเหมือนหน้าแรก <coughs> ก็คือตัวบา นะครับและใน ช่วงหลังสุดนี้ก็คือ ฝึกให้นักเรียนจำตัวอักษรนะ ในหนังสือกีรออาตีมันจะมี3ขั้นตอนหนึ่งก็คือสะกดนะข้างบน ตรงกลางในฝึกอ่านออกเสียงผสมนักอักษร แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นการเรียกอักษรนะครับ นะเดี๋ยวเรามาเรียกชื่ออักษรพร้อมกันนะครับนี่ตัวนี้ขีดตรงๆเรียกว่า อาลิฟนะ อาลิฟนะมีจุดข้างหลังหนึ่งจุดเรียกว่า บะ บะ มีจุดสองจุดข้างบนเรียกว่า ตา ตา มีจุดสองจุดข้างบนเรียกว่า ตา ตา อาลิฟบะตา อาลิฟบะตานะครับก็จบไปแล้วหน้าที่2นะครับ เดี๋ยวเราก็รอชมคลิปต่อไปนะ ไปฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่องให้จำนะครับตัวอาลิฟตัวบะแล้วก็ตัวตา3ตัว ในวันหนึ่ง นะ Bang Sim ก็จะมา สอนต่อนะครับในหน้าที่3นะครับ ในหน้าที่3ตัวสะนะครับ ทุกคนก็ไปฝึกอ่าน สำหรับคนที่ยัง พื้นฐานอย่างน้อยนะครับก็ฝึกอ่านได้และสำหรับคนที่มีลูกมีหลานก็สามารถให้มาชมคลิปแล้วก็ฝึกไปตามคลิปได้เลยนะครับ Bang Sim จะสอน แบบช้าๆชัดๆนะเพื่อให้เราที่ไม่เคย ที่ยังไม่รู้จักอักษรไม่รู้จักตัวไม่รู้จักสระ สามารถผสมอักษรได้ออกเสียงได้นะครับเพราะวิชาอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นวิชาที่จำเป็นกับเราทุกๆคนนะ วิธีการสอนก็ ไม่เร่งรีบไม่เครียดนะครับมีเรียนตอนไหนก็ได้แต่คือให้เราพยายามสละเวลามา อย่างน้อยๆวันละ 5-10 นาทีให้กับอัลกุรอาน เพราะมันเป็นสิ่งที่ ส่งผลกับเรามากเลยนะตั้งดุนยาอาคิเราะห์ตั้งในดุนยาและอาคิเราะห์นะ หวังว่านักเรียนจะเอาไปฝึกอ่าน แล้วก็ทบทวนนะแล้วก็มาเลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับวันละ2หน้านะสำหรับใครที่พื้นฐานดีแล้ว ก็ฝึกอ่านไปได้เรื่อยๆเลยนะครับนะแต่ Bang Sim จะมาลงวันละ สองหน้านะเพื่อให้เราไปพร้อมๆกันสำหรับคนที่ ยังไม่มีพื้นฐานในการอ่านไม่ว่าสำหรับเด็กสำหรับ คนมีอายุหรือว่าสำหรับมุอัลลัฟนะสามารถเข้ามาฝึกมาหัดอ่านได้นะครับ ก็ Bang Sim ก็ลาไปก่อนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
لغتي لغتي ما أحلاها، لغتي العربية. أكتب حرفي، أقرأ كتبي، أغني أغنية. لغتي.